โอ้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดครับผมดอกเดียว กินทั้งหมู่บ้านครับดอกเดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยครับนี่ ดอกใหญ่ครับเห็ดปลูก แม่นบ่พี่น้องครับผม พี่น้องว่าพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องเอื่นเห็ดหยังครับ โอ้พี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่ ยุ่งกะหลาย ผมพาพี่น้องมาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ที่สวนครับพี่น้องครับผม ความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติครับ ตอนนี้ต้นไม้ผมมันเริ่มงามแล้วครับต้นไม้ ธรรมชาติเริ่มสร้างสรรค์ครับผม ธรรมชาติเริ่ม ปรับสภาพ พาพี่น้องเอาหัวอาหารเห็ดครับผม คอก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  ใส่ไปคอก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  คอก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  บ่อยากที่เขาคอได้คำแล้วนี่คอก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  เป็ดครับ หัวอาหารครับให้ป้าครับ นี่ก็บ่เห็นว่าเป็ดกินต้องผสมซ้ำผสมหัวอาหารมันจะกิน นี่ครับผมเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วครับผมโอ้เป็ดกาเตี้ย เป็นหน่วยแล้วนั่นหน่วยหนึ่งสองหน่วย เริ่มแล้ว พี่น้องย่างชมสวน สวนอยู่เกษตรพอเพียงครับผม ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ขามายุ่งหลายออก โอ้นี่ พันนี้มันทุกระเบิดแก่ตัวนี้โอ้ นี่ ยุ่งเหลืองหลายครับ บักเขียบต้นบักอันนี้ต้นนี้โคนบ่ ขึ้นได้บ่บักย่อม ไม่ได้พี่น้องเบิ้งนี่ งามแล้วนี่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวกำแพงแสน เนี่ยมาจากมุกดาหาร เบิ้งดอกไม้ครับ ดอกไม้สวยงามมาก สูงทุ่มหัวล่ะ พาพี่น้องให้หัวอาหารปลาครับพี่น้องครับผม มาดูปลาที่สวนเราครับ สวนเราอุ้มกะอ้ายครับพี่น้องครับผม ผมขอเปลี่ยนชื่อเกษตร อันไทยฟาร์มสวนเกษตรกลางนาเป็น สวนเราชื่อสวนครับ สวนเราอุ้มกะอ้าย สวนเราอุ้มกะอ้าย เป็นชื่อของลูกครับลูกสาวครับ เบิ้งพี่น้อง แหนแดงออกแพร่เต็มเลยครับ เริ่มแพร่เต็มสวนแล้วครับ สวนเราอุ้มกะอ้าย เอาซื้อลูกขึ้นก่อนเลยครับอุ้มกะอ้ายอุ้มกะอ้าย โอ้ พี่น้องเอ้ยเพื่อให้มองเดียวพอให้ป้าไปกินอยู่มองเดียว ไปเบิ่งว่าป้าสิหลายส่ำใด หมู่นี้เป็นโซนไม้ยืนต้นนะครับ บ่แปลกครับที่มันหกครับ ปลูกกล้วยน้ำ กล้วยกำลังขึ้นนี่ ปลูกไปหลายอยู่20กว่าต้นแล้วนี่ฟังนี่ แต่ว่าต้นไม้ก็เป็นรอยอยู่นี่ต้นไม้ต้นกระถินยักษ์พวก ไม้อีหยังนี่ ไม้ตะเคียนทอง ไม้ยางนาก็มี ไม้สักผสมผสานครับ แหนแดง ก็บ่เห็นปลากินนะคือบ่เห็นปลากิน จังได โอ้ยุ่งไหม ยุ่งเหลืองโอ้ย ตียุ่งพี่น้อง บ่ไหวแล้วเด้อ ต้องเป่าให้พ่อค้าครับแล้วนี่ ปลาเข็งกันหลายหลาย ขึ้น พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งตัวใหญ่ ครับเริ่มใหญ่แล้วครับตัวนี้คือจับเป็นอาหารแล้ว ต้นแรกว่าสิเลี้ยงไว้ชมบ่แล้วครับมันใหญ่แล้ว ใหญ่ก็บ่แซ่บ ปลาหมอก็ใหญ่แล้ว อยู่ทุ่งนาพี่น้องยุงเหลืองหลายๆพี่น้อง ยุงเหลืองออกละยุงเหลืองมันออกจากป่าเขา พุ่นละเกี่ยวเขาพุ่นละยุงเหลืองมันจังสิหายเบิดหนาพุ่นละหนาเกี่ยวเขาพุ่นละ ตัวเกี่ยวออกมันยุงเหลืองก็หลายนี่หน้าของน้องครับเขางามเลยล่มแล้วนี่ ตรงนี้มีโฮมนี่ล่มแล้ว สังเกตต้นไม้ครับพี่น้องหนาเริ่มหนาแล้วหกละ ไม้ยุงนี่งามครับไม้พยุงครับ นะครับตำนานครับมันจะเป็นตำนานป่าครับผม ฟังนี่ก็สิเป็นป่างามอยู่นี่ เป็นป่าเรื่องมือแถวนี่ เขาตั้งใจสิปลูกต้นไม้ให้เต็มอยู่แล้วนี่ หม้องนี้บ่มีต้นไม้เลยยางนาบ่มีพอต้นเลย ต้องเอามาใส่แล้ว แปลคือกันแหละ มันมีตายนำเคยปลูกมันตาย แปลก มีแต่ต้องฟังนี่ ก็ครับพี่น้องโอ้ นี่มีอยู่หมดเลย โดยพี่น้องยุ่งเรื่องหลายครับ โอ้ยท่าที่ตัดออกอยู่ มากคำผด อยู่เบื้องหนึ่งว่าท่านให้ป่ามัน บ่ได้อยู่ร่วมกันมันอยู่แยกๆกัน นี่สิมาบ่ ว่ามันสิมาบ่ น้ำดำครับ คือดำสุดเนาะ น้ำมาจากห้วยเลย บ่มาปลาใหญ่ไปอยู่คนบ่ดอก ปลาใหญ่ไปอยู่คนบ่ดอก ไม่ยุ่งครับงามเลย เสารถเสารถ แหนเยอะครับแหน หนาตึบเลยน้ำบ่ไหลเพราะแต่น้ำบ่ไหลนี่ปึงที่ละ หนาเต็มเลยครับอยู่แน่นี่ น้ำบ่ไหลเรา เขียวยุ่งเลยครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ครับพี่น้องครับ พาชมครับผม มาดูครับ สร้างมาทันได้คำแห้งนะ สวรสพันธุ์สีม่วงครับ ฝนตกแห้งๆก็เริ่มอยู่โตแล้วเริ่มดินเริ่มสุดแล้ว เริ่มแน่นแล้ว บักบวบครับเกิดเองธรรมชาติ ขิงไข่ไงขิงไข่หรือเป็นกองามล่ะ ตรงนี้บไดิปลูกมาเลยน้อยนี่เดี๋ยวสิปลูกอยู่ เห็นบ่ครับบักบวบบักบวบก็ขึ้นน้ำค้างแล้ว พาเบิ่งกล้วยครับบ่แม่นดอกพาเบิ่งกล้วย ดูบวบดูตะไคร้ ที่ปลูกไว้ครับ บ่ปลูกไว้บ่ได้ต้องปลูกเลยครับเพราะว่าที่ยาวมาถึงนี่ครับ นี่ครับผมกล้วยสวยเลย เห็นบ่ครับต้นใดต้นกล้วยที่ตัดออกมันก็งามไหมครับ ตัดออกแต่ง มันก็งามขึ้นไม่งามเลย สังเกตเลยครับนี่ปลูกห่างโพดตรงนี้นี่สิปลูกที่อยู่สิขุดหนอมาปลูกเรื่อยๆอยู่ มุงนี้ปลูกห่างครับเพราะว่า ปลูกคนเดียวเนาะบ่ได้ อันมันบ่พร้อมหนอกล้วยมันบ่หลายนำ ไปปลูกทางอื่นนำปลูกระหว่างน้ำนำนะ มาปลูกฝั่งนี้นำ ต้องขยายไปเรื่อยๆครับ มาปลูกไปเห็นบ่ครับมีแต่ห้อยงัวเล่ม นี่อ้อยนี่บ่เหลือซ้ำ บ่เหลือดอก แต่ว่าต้นกล้วยบ่มีปัญหาเนี่ยต้นกล้วยงามอยู่ นี่เดี๋ยวก็แตกก็เดี๋ยวก็เอานี่เราขยายเอา เดี๋ยวมันก็สิออกนอแตกนอแตกยังไงครับมันที่คือบัวเนี่ยเห็นบ่บัวก็ขยายออกไป มันได้น้ำลึกมันก็ลงไปบ่ได้ขยายไปบ่ได้น้ำลึกแห้ง วันนี้ลึกดิ